เรื่องอาจารย์ยัดไปแล้ว
อ่ะปาครับ
ครับ
โอ้ย กลับมายังนี่
ยังครับ
เอ้า
ต้องดีกว่านี้ครับ
ยังไม่กลับมาอีกเหรอ โอ้ไล่ถลุงขนาดนี้ฮะ
ครับ
โอ้โหคิดไหมว่าจะน็อกได้วันนี้
ไม่คิดครับ แต่ว่าตั้งใจมาสู้แน่นอนครับ
เออ มาสู้แน่นอนนะ
เพราะว่าในคอมเมนต์เขาบอกว่ายังไง ผมก็ต้องเสร็จ เพราะว่าผมก็ต้องขอตั้งใจครับ
เหรอ ตอนนั้นคิดในใจว่าไงเอา
ผมก็ทำ
พออ่านคอมเมนต์แล้วนี่
ผมก็ว่าผมก็ทำด้วยใจครับ ผมมาสู้ด้วยใจครับ
อ๋อสู้ด้วยใจนะ
ครับ
โอ้โห
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ถามนิดนึงตอนแรกๆนี่รู้สึกอึดอัดอะไรไหมมันมันมันจับ
ครับ ก็ตามเกมครับ
มันมันจับจับเป้า เจอ
จัดเป้าน้อยยากเลยครับ
จังหวะสองยกแรกนี่จับเป้ายังไม่เจอนี่ตอนนั้นเราเรามีความมั่นใจขนาดไหน
ครับ ครับผม ก็ว่าอย่ายอมอย่าหมด บอกว่าต้องทำให้เขารู้ให้ได้ว่าเราสู้เต็มที่
อ๋อ
ครับ
คิดในใจ
ก็กระบวนพลาดโดนไปสุ่มสี่สุ่มห้าโดนเตะก้านคอโดนอะไรนี่ครับ
อ๋อก็มีหมัดมีหมัดมีอะไรจ้องมาอยู่เหมือนกัน
ครับผม ครับ
เออ เราพยายามบอกว่าไงนะคิดคิดในใจ
ผมก็บอกตัวเองว่าสู้สู้ให้เขาให้ให้เขาเห็นได้ให้ได้ครับ
เออคิด คิดในใจใช่ไหมคิดในใจใช่ไหม
ครับผม
อ๋อสู้ให้ได้
ครับ
โอ้โห
ช่วงยกหนึ่งเราก็ดูรัดกุมเลยนะมาต้น
ครับผมมาแล้วคือผมก็กล่าวว่ายกสี่ยกห้ายกสามยกสี่นี่กะจะการแรก
กดดันกดดันไหมที่ขึ้นมาเป็นรองอ่ะเรา
ก็ไม่กดดันครับ ผมก็เขาก็รู้ว่าสภาพผมเป็นยังไงครับ
อืมแล้วลูกต่อยหมัดนี่ใครเป็นคนสอนยกเครดิตให้ใคร
ครับ ก็พี่มนัสครับ
อ่า
อ๋อพี่มนัส
นะ
ครับ
เออเรียกเรียกมาเลยพี่มนัส
อ๋อพี่มนัส มนัส พี่มนัสฮีโร่โอลิมปิกอะนะ
พี่มนัสมาเลย
ครับ
อ๋อเอ้าวันนี้เสี่ยโบ๊ท
ครับ
ฮะ
มาดูไหมเนี่ย
เสียโบทไม่ยังไม่มาอยู่ครับ
นี่ครับพี่มนัสนี่
เสี่ยโบ๊ทอยู่ไหนเสี่ยโบ๊ทอยู่ไหน
เสียโยนไม่อยู่ครับเสียโบทไปเที่ยว
มนัสนี่เอาพี่มนัสนี่เขาบอกยกเครดิต
เที่ยว
อ๋อ
ลูกต่อยหมัดให้พี่มนัส
เอ้า คนนี้คนนี้คนนี้ครับ
ที่สอนเขา
ครับผม
เออ
ครับ
พี่มนัสวันนี้นี่เน้นหมัดมาโดยเฉพาะเหรือหรือไง
ง่ายครับก็สอนน้องสอนให้น้องให้ต่อยเพราะเขาต่อยหนักอยู่แล้ว เราแค่สอนให้เขาต่อยถูกวิธี
เออ
ต่อยแล้วต่อยคือต่อยถูกวิธีแล้วป้องกันตัวเองไปด้วย
อ๋อ
ครับผม
เออโอ้โห
ๆช่วงช่วงช่วงหลังเห็นเห็นได้ชัดเจนนักมวยเพชรยินดีต่อยหมัดดีขึ้น
ครับผมก็พัดก็สอนน้องเขาตั้งใจด้วย คือน้องเขาอยากให้เราสอนให้
ครับผม
train ให้ครับ
โอ้
ก็ก็สมกับชัยชนะครั้งนี้ก็สมกับความของตั้งใจของน้องเขาด้วย
แล้วแล้วดูดูการออกหมัดวันนี้นี่พอใจไหมเอาโค้ชโค้ชพอใจไหม
พอใจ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 ครับ
โอ้โห
เห็นเขาต่อยวันนี้ได้พอใจคืออันดับแรกที่พอใจคือเขากล้าต่อยกล้าต่อยกว่าเดิม
ครับ เออเออ เออ
ใช่ครับครับ
เออ ปกติเนี่ยลุยลุยเข้าไปเนี่ยแต่ก่อนไม่กล้าต่อยหรือไง
ครับไม่กล้าต่อยเดินต่อยไม่ดีครับ
เออต่อยทั้ง
อ่า
ครับ
ศอกทั้งอะไรนะแต่งวด
ครับ
อ่า
นี้นี่ได้ฮีโร่โอลิมปิกมามา train ให้เลยนะ
ครับ ครับ เป็นความโชคดีครับ
โอ้โห ครับผม
ครับ
เอาละครับผมเอาวันนี้ยกสามเนี่ย จังหวะที่เราลุยเข้าไปตอนนั้นมั่นใจไหมเนี่ยมั่นใจว่าน็อกได้ไหม
ก็ว่าตัวเองไม่มั่นใจว่าตัวเองไม่หมดครับ
คืออ๋อ
ก็ว่าตัวเองคาดโดนก็ต้องอยู่ให้ได้เขาบอกตัวเองไงนี่ครับ
เออเออก็คือเราต้องยืนให้ได้
ครับ
แต่ไอ้เรื่องน็อกไม่น็อกอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
ขอยืนให้ได้ก่อนซดแลกแลกกัน
ครับ สดแลกกันครับอย่าเขาว่าเราได้ครับ
คือ คือไม่มีแกถอยอยู่แล้ว
ครับ
หมัดไหนที่เราคิดว่าเราจะกล่อมเขาลง
หมัดซ้ายต่อยท้องว่าจำคิดว่าจะเดินหน้าต่อยท้องต่อยหน้าอย่างนี้ครับ
หมัดไหนหมัดไหนเพชรหมัดหมัดแรกเลยไหม
หมัดซ้ายแล้วโดนเข่า
หมัดที่เขาหน้าพังงะอะนะแล้วก็เราลุยเข้าไปอีกทีนึงอะนะ
ครับ ครับครับผม
ตอนนั้นเขางอมันกุ้งเลยใช่ไหม
ครับผมโดนเขาด้วยครับจังหวะนั้น
คือตกลงตกลงหมัดน็อกหรือเข่าน็อกเนี่ย
เข่าเข่าก่อนครับ
เขาอ้วกด้วยไหมอ้วกไหมคู่ชกอ้วกไหม
อ้วกอ้วกครับอ้วกโดนข้างในจะโดนเข่าครับ
อ๋อ อ๋อ แต่ว่าจริงๆก็นี่โดนหมัดก่อน
ครับเมามีอาการครับก็เลยเร่งเร่งเร่ง
คือ มีอาการแล้วก็ จบด้วยจบด้วยเข่า
เข่าครับกรรมการจับแผลครับ
เออจับแพ้
ครับ
ตอนตอนตอนที่เขางอลงไปเนี่ยคิดไหม่ว่าเขาจะลุกขึ้นมาได้อีก
ก็บอกตีตีให้เขายอมไม่ได้ครับ
ตีเขายอมไม่ได้เหรอ
ครับ
โอ
ครับ
้บนบนเวทีนี่มันมันต้องมันมันต้องใส่กันอย่างนี้นะ
ครับใส่ครับนี้ครับ
เออเพราะว่า
สามไฟครับ
สามเพชรจริงแล้วเหรอ
ครับ
อ่าไฟยังไม่แตกยังไม่หักอืม
ครับ
แล้วแล้วเวลาตอนตอนตอนคิดนี่ ตอนตอนชกเราคิดถึงเสี่ยโบ๊ทบ้างไหมบ้างไหมนี่
ก็คิดถึงตลอดครับ
อ๋อคิดถึงตลอดใช่ไหม
ครับ ก็เห็นเวลาเห็นหน้าแกก็มีความสุขเวลาไม่มีความมั่นใจมากขึ้นครับ
เออ แต่พอไม่เอาวันนี้วันนี้เสี่ยโบ๊ทไม่ได้มานะ
เสียแบงค์เสียบัวอย่างนี้ครับ ครับผมแกโทรมาหาอยู่ครับก่อนชกครับ
แล้วแล้ว อ๋อโทรมาหาอยู่
แกแกดูหลังเกมอยู่
ครับ
ปกติ
แกดูแรงยิมครับ
ปกติเสี่ยโบ๊ทกับเราเนี่ยมันคู่บารมีกันเลย
เปล่าครับน่าจะพูดยังไงแกรักเหมือนเหมือนลูกมันหลานนี่ครับ
แล้ววันนี้เสี่ยโบ๊ทไม่มาชก แต่ว่าแค่โทรศัพท์มาเนี่ย
ก็ดีใจแล้วครับ ก็
อ๋อไม่เห็นนะ
ครับก็เห็นหน้าก็ดีมีความสุขครับ
ไม่เห็นไม่เห็นบนอัศจรรย์นะ
ครับไม่เห็นครับ
เอาฟังถึงเสี่ยโบ๊ทไหม
ผมก็ทำให้ได้อีกไฟล์หนึ่งนะครับ เสี่ยบัวครับผม
เสี่ยโบ๊ทเขาไปเขาเขาไปดำน้ำที่อินโดนีเซียเออเอาฝากฝากถึงเสี่ยโบ๊ทเนี่ยเอาเผื่อเผื่อเขาขึ้นขึ้นบกมา
ครับเปนะครับผม ผมก็ขอ ก็เสี่ยโบ๊ทได้ดูดูทีวีไหมครับ
อ่ะ
ก็ผมก็อยากให้เสี่ยโบ๊ทมีรอยยิ้มเหมือนกันครับ
เออ
คุณพาวด้วยคุณพาวด้วยบอกคุณพาวด้วย
ขอบคุณคุณพาวครับคุณพาวครับเสี่ยโบ๊ท
เอานะครับตั้งเป้าไง วันเราตั้งเป้าไปที่ไหนอะไรยังไงรุ่นไหนอะไรยังไง
ผมผมขอต่อยไปเรื่อยครับเพราะว่ามวยผมไม่รู้ว่าจะต่อยได้กี่กี่กี่ไฟต์ครับ
เอ้าทำไมล่ะ
เอาก็เผื่อโดนจมูกโดนอะไรหักมาเงี้ย
เอ้ามันตอนนี้มันดีขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ดีขึ้นครับ มันอาจจะโดนอีกก็ได้
เกรงไหมกลัวไหมกังวลไหมตอนชก
ก็เวลาต่อยมันไม่ไม่กังวลนะครับ
เออแต่ว่า แต่ว่าพอไม่พอพอต่อยเสร็จแล้วกังวลไหม
ก็ไม่กังวลครับ
เอาไม่กังวลนะเอ้าก็หายดีแล้วนี่
ก็เวลาชกมันก็กลัวเป็นคู่จุดอ่อนให้คู่.